ครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมาออกหมาย หมายนี้อยู่ที่อำเภอชำดาญจังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ บริเวณ ที่ถ่ายคลิป ในคลิปกันก่อนนะครับ แคว นี่คือแควแม่น้ำป่าสัก ที่ไหลมาจาก ภูขวางจังหวัดเลยนะครับ ต้นกำเนิดของแควแม่น้ำป่าสักคือ ภูขวางจังหวัดเลย ก็ไหลลงมามีแม่น้ำสายร่วมหลายสาขาตั้งแต่ ภูขวางลงมายันเพชรบูรณ์ ยันลพบุรีก็มีแม่น้ำลำสุทธิเข้าร่วมเป็นสายหลักสายใหญ่ครับก่อนที่จะลงไป ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับ ไหล ไป สู่หน้าเขื่อนอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับเนี่ยไหลยาวไปสระบุรีไปลงไป อยุธยาลงไป นั่งไปสุดสายที่ท่าวัดพนัญเชิงนะครับ วันนี้ ลงเบ็ด สามคันครับเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็เป็นเหยื่อ ที่ ปรุงสำเร็จผสมสำเร็จพร้อมใช้งานนะครับ แต่ อยู่ในระยะหาสูตรมั่นคง คืออัตราส่วนจะใช้อัตราส่วนเท่าไรที่จะเรียกปลาได้ดีปลาจะเข้าดี ครับ จะเน้นจุดนี้ก่อน ว่าให้ปลาเข้าดีอย่างเดียว อัตราส่วนเท่าไร แล้วต้นทุน จะเท่าไรนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องมา บวกลบคูณหารเกี่ยวกับต้นทุนเกี่ยวกับ อัตราส่วนนะครับ มันจะสูงเกินไปไหม แต่ถ้า สูงนิดหน่อยปลาเข้าดีมันก็โอเคนะครับ มันมีวัตถุดิบ อีกสองตัวที่ยังไม่ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ แต่สองตัวนี้ก็คือต้นทุนก็สูงแต่ สูตรนี้ คือรำบ่มมะกอก บวกลูกยอนะครับ เป็นสูตรที่ เยี่ยมยอดมากสำหรับ สูตรที่ผ่านๆมามะกอกอย่างเดียวยังสู้สูตรรวมนี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ มา ลงเบ็ดกันก่อนครับ ครับก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามคัน เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมผลงาน ครับ ในจุดนี้เมื่อวานเข้ามานั่งดูมา นับ เอฟ พี เอฟ ซี พี่ชายนะครับก็มานั่งดู จะมีสวายขึ้น ครับสวายขึ้นอยู่แถบโน้น ทีนี้ก็มีแนวความคิดนะครับ ทางด้านนี้คือ มะขามเทศนะครับกำลัง มีผลแก่ครับ แสดงว่าสวายเข้ามากิน ผลมะขามเทศที่ร่วงนะครับถ้าจะตกสวาย ในแนวความคิดของผมก็คือมะขามเทศ มาตากพอเหนียว แล้วก็มาร้อยมาลัย ครับมาร้อยมาลัย ก็ตกสวายก็ เอาผลไม้อยู่ชายน้ำนะครับมาเป็นเหยื่อ สำหรับสวาย เพราะสวายเป็นตัวชอบกิน ผลไม้ ชายน้ำไม่ว่าจะเป็นลูกกลุ่มสุกหรือว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆมะเดื่อครับ เดี๋ยวติดตามรับชมผลงานกันครับ ก็มาดูรอบๆหมายครับ หมายนี้ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ วันนี้เข้าหมายแต่เช้าเลย ครับต้นไม้มากมายครับจะมีต้นกลุ่มดอกกำลังบานนะครับป่านี้เป็นป่าช้ำฉา นะครับด้านนี้เป็นป่าช้ำฉาใหญ่แผ่กิ่งก้างสาขามากมาย ครับ จะเป็นเชือกยาวไปเลยนะครับ ทางด้านโน้น ครับจะเห็นต้นตาลอยู่ต้นหนึ่ง นะครับ ความสูงของป่าก็พอๆกับต้นตาลเลยสูงกว่าต้นตาลก็มีนะครับ ครับเป็นป่าที่มีไม้ใหญ่ มีหกนกกามากมาย ดาวร้องต้อนรับอรุณของวันใหม่ ครับ จะได้ยินเสียง นกมากมาย ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกัน เมื่อวันนี้ จะมีโอกาส จะมีผลงานไหม ออดแล้ว ดูปลาอะไร เสียงออดแล้วอันนี้ปลาอะไร โอ้มังแล้วมั้ง แอบลากหลอกร้องเลย ครับกำลังไซส์สวยๆครับดึงหลอกร้องเลย ครับตะโกกไซส์สวยๆครับ ขอแมว Google นะ สร้างโปรไฟล์ Google
กำลังละมั้ง ไม่ใช่
น่าจะเป็นตะโกก
ตะโก มันตะโกกับปากกาวิ่งนะ
มัง ฮะ ตะโกกตกจริง ครับตะโอกใส่ที่สวยครับ กาใส่แว่นครับ ปากกาใส่แว่นครับ ปากกาใช้แว่นครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเช้าแล้วครับสี่โมงเช้า ก็มีผลงานหลายแต้มนะครับตะโกกสามแต้มปากกา ไดแวนสี่แต้ม แล้วก็ ดึง ไม่รู้ว่าปลาอะไรดึงครับสายเบนแต่ไม่ไม่ดึงแรง หมุนมาเบ็ดอ้าไปสองตัวครับใช้เบ็ดสองขอนะครับเป็นชินุเบอร์ห้านะครับอันนี้ใช้เบอร์ใหญ่เพื่อหลบปลากระมังครับปลากระมังหลายแล้วครับสองสามโลแล้ว ปลากระมังเข้าทีนะครับ ก็เลยต้องใช้เบ็ดตัวใหญ่หลบ ไม่งั้นพวกปลาใหญ่ไม่ทัน ครับก็ ติดตามรับชมผลงานกันต่อไปว่า จากนี้ไปหาช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงเย็น จะมีผลงาน มีแต้มกับตัวใหญ่ๆอีกไหม ครับ สิ่งที่มุ่งหวังก็คือยี่สกนะครับต้องการ ดูว่า หมายนี้จะมีปลายี่สกไหม นะครับ ติดตามรับชมครับ ตะโกกไซส์สวยๆครับ กาไซแวนครับ ตะโกกครับ ปากกาใส่สวยๆครับ ตะโกกใส่สวยๆครับ ครับก็ ผลงานของวันนี้ครับ ก็ มีแต้มมากมาย แต่ปากกาใช้ไปใหญ่ครับใช้แว่น ตะโกกไซส์สวยๆ หลายแต้มครับสิบกว่าแต้มแต่ไม่ได้ว่าสิบเท่าไหร่ แต่ว่าที่เสีย ก็คือเข้าต่อ หนึ่งครั้ง แล้วเบียดเหยียด หนึ่งครั้งครับเบียดเหยียด มาคงจะดึง ไปเกาะต่อแล้วก็ดิ้นหลุด ไปคว้าคันก็ หมุนมาก็เบียดเหยียดแล้วไม่ ได้ ยื้อกับปลาเลย ครับ ก่อนจากกันวันนี้จะลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ